วันนี้ค่ะเราจะพูดถึงในหัวข้อเรื่องฝ้าฮอร์โมนค่ะ หลายคนอาจจะแบบเอ๊ะฝ้าฮอร์โมนคืออะไร ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวข้องกับเราหรือเปล่า แบบเราเรียกว่าฝ้าฮอร์โมนหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวหมอจะพูดอธิบายให้ฟังค่ะคำว่าฝ้าฮอร์โมนก็คือฝ้าชนิดหนึ่งค่ะ ที่มีลักษณะเป็นปื้นสีน้ำตาล แล้วก็อยู่บริเวณทั้งแก้มทั้งสองข้างของเรานะคะ ลักษณะฝ้าชนิดนี้จะแตกต่างจากฝ้าชนิดอื่นๆคือ เขาจะมีลักษณะที่เฉพาะเจาะจงชอบอยู่บริเวณที่บริเวณกลางแก้มค่ะ แต่ถ้าใครหลายคนนะคะลองส่องกระจกแล้ว แล้วมีเป็นแผ่นฝ้าหนาๆที่มันเป็นสีเทาๆอะค่ะ อยู่ที่บริเวณหน้าผากสองข้างนะคะ หรือตรงที่บริเวณกรอบหน้าของเราอะค่ะ อันนี้ไม่ใช่ฝ้าฮอร์โมนนะคะ ส่วนใหญ่กลุ่มนี้จะเรียกเป็นฝ้าแดดค่ะ ที่เกิดจากการที่เราอาจจะไปเล่นกีฬากลางแจ้ง ไม่ชอบใช้ครีมกันแดด หรือบางทีเราอาจจะเดินไปกลางแจ้งแบบอาจจะไปซื้อก๋วยเตี๋ยวซื้อของกินเล็กๆน้อยๆแล้วเราก็ไม่ได้ถือร่มใส่หมวกไป อันนี้ต้องระวังให้ดีนะคะ จะเกิดฝ้าตามมาแล้วค่ะ วันนี้ค่ะที่หมอจะพูดถึงก็คือฝ้าฮอร์โมนค่ะ เพราะฝ้าฮอร์โมนเป็นฝ้าที่น่ากลัวที่สุดค่ะ ในบรรดาปัญหาของผิวทั้งหมดของผู้หญิงเลย อืม พอพูดแบบนี้แล้ว แล้วมันจะมาเมื่อไหร่ใช่ไหมคะ เราลองสังเกตเลยค่ะว่าถ้าเราดูกระจกแล้วค่ะ เราเริ่มมีตำแหน่งที่มันเป็นเงาเงาสีเทาๆอ่ะ เกิดขึ้นไหมที่บริเวณแก้มทั้งสองข้างของเรา อันนั้นนะคะต้องเริ่มระวังไว้เลยว่าคุณกำลังจะเป็นฝ้าฮอร์โมนไหมนะคะ และสิ่งที่สำคัญที่สุดของฝ้าฮอร์โมนคือ เป็นฝ้าที่รักษายากที่สุดค่ะ เพราะอย่างที่บอกชื่อเขาบอกอยู่แล้วว่าเขาเป็นฝ้าฮอร์โมน นั่นก็คือเป็นฝ้าที่เกิดจากการที่มีการเปลี่ยนแปลงในการทำงานของฮอร์โมนภายในร่างกายค่ะ เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ค่ะ เราจะไม่ใช้เลเซอร์ในการรักษานะคะ เพราะเลเซอร์มันจะเป็นกลุ่มความร้อนอาจจะไปกระตุ้นทำให้เม็ดสีเนี่ยค่ะ เกิดรอยขึ้นมาได้ค่ะ เพราะฉะนั้นกลุ่มฝ้าฮอร์โมนนะคะ เราต้องเน้นในการฟื้นฟูภายในของร่างกายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการปรับสมดุลภายในฮอร์โมนของร่างกาย การปรับสมดุลเรื่องของวิตามินของร่างกายค่ะ และรวมไปถึงการดีท็อกซ์สารพิษภายในร่างกายค่ะ เพราะโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะคิดว่าคนที่เป็นฝ้าเท่านั้นจะต้องเลเซอร์เท่านั้นนะคะ จริงๆแล้วมันมีวิธีอื่นในการรักษาอีกมากมายเลยค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มฝ้าฮอร์โมนนั่นเองนะคะ อย่างที่หมอเคยเจอเคสคนไข้อะค่ะ ว่าเป็นเคสผู้หญิงอายุประมาณ สี่สิบห้า ปีนะคะ แล้วเขาก็เป็นฝ้ามาตลอด ไม่เคยหายขาดเลย ทำมาหลายอย่างทั้งเลเซอร์ก็แล้วนะคะ ใช้ครีม whitening ครีม counter brand ราคาแพงมากมายเลย แต่สุดท้ายฝ้าก็ยังคงอยู่ที่เดิม อาจจะรู้สึกแค่ว่าผิวมันดูชุ่มชื้นขึ้น หน้าดูเหมือนจะสว่างขึ้น แต่เม็ดสีฝ้าค่ะ ยังเป็นแผ่นทั้งสองข้างอยู่เท่าเดิมเลยนะคะ และสุดท้ายค่ะในการรักษาของในรายนี้ค่ะ หมอก็เลยแนะนำว่าลองดูในเรื่องของฮอร์โมน เริ่มมีการเจาะตรวจฮอร์โมน ตรวจวิตามิน ดูความสมดุลของร่างกายทั้งหมดค่ะ ปรากฏว่าฮอร์โมนของเขาแปรปรวนไปเรียบร้อยค่ะ เริ่มมีปัญหาในเรื่องของไทรอยด์ฮอร์โมนเข้ามาเกี่ยวข้อง ฮอร์โมนเพศหญิงลดต่ำลงนะคะ สุดท้ายเกิดการปรับสมดุลภายในร่างกาย ฝ้าค่อยๆจางลงค่ะ ก็รวมถึงการรักษาจากภายในเสร็จแล้วค่ะ เราก็ต้องมาปรับสมดุลภายนอกไปด้วยค่ะ ได้แก่การใช้กลุ่มพวกครีม brightening ต่างๆนะคะ จะเป็นกลุ่มพวกที่มีวิตามินซีหรือว่ากรดผลไม้อ่อนๆนะคะ ที่สามารถช่วยในการผลัดเซลล์ผิวได้ หรือจะมีกลุ่มพวกโกจิกค่ะ อาบูตินนะคะ พวกนี้ก็สามารถช่วยในการลดเม็ดสีฝ้าได้อย่างปลอดภัยค่ะ แต่ที่สำคัญอีกอันนึงค่ะ ถ้าในกรณีที่เราเป็นฝ้ามาเรื้อรังแล้วก็เป็นระยะเวลานานนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดอะค่ะ เราต้องมีการปฏิบัติตัว แล้วก็ดูแลร่างกายระดับเซลล์เข้าไปด้วยค่ะ เพราะในเคสที่เป็นฝ้าเรื้อรังแล้วค่ะ เขาจะไม่ได้เป็นแค่มีปัญหาแค่ภายนอกค่ะ จะต้องมีปัญหาบางอย่างภายในเกิดขึ้นแล้ว ไม่งั้นน่ะเขาทำเลเซอร์หรือการใช้ครีม whitening เพียงเล็กน้อย ฝ้าเขาจะหายไปแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ ฝ้าฮอร์โมนเนี่ยได้รับความรู้กันไปเบื้องต้นนะคะ ว่าฝ้าฮอร์โมนเกิดจากสมดุลภายในฮอร์โมนที่มันผิดปกติไป แล้วเราเริ่มสังเกตตัวเองนะคะ ว่าถ้าเราเป็นฝ้ามาเรื้อรัง แล้วยังไม่เคยหายขาด คุณอาจจะเป็นฝ้าฮอร์โมนก็ได้ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ ใครคิดว่าคลิปนี้ค่ะได้รับสาระความรู้ดีๆกลับไปนะคะ ก็อย่าลืมแบ่งปันเรื่องของฝ้าฮอร์โมน ให้กับเพื่อนๆของคุณนะคะ ได้ฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับคนที่เรารักนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดตอนดีๆที่ให้ความรู้ในเรื่องของผิวแล้วก็เรื่องสุขภาพภายในกันนะคะ